พบแผ่นหินคล้ายพระเครื่องดัง พระสมเด็จ พระซุ้มกอ พระนางพญา ในน้ำตกโตนเกือก อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่จำนวนมาก ระบุไม่เคยพบเห็นมาก่อน ด้านผู้ใหญ่บ้านเผยมีมานานแล้ว อาจารย์นิวัฒน์วัฒนยมนาภรณ์ กรรมการที่ปรึกษานักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ เปิดเผยว่า ทีมงานสำรวจถ้ำได้ออกไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ในพื้นที่คลองเขาเขน บ้านศรีพระยา หมู่ สิบสอง ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ไปพบกับน้ำตกธรรมชาติแห่งหนึ่ง ชาวบ้านจะเรียกกันว่าโตนเกือก สิ่งที่ทำให้ตื่นตาคือร่องรอยการกัดเซาะบนแผ่นหินในน้ำตก ซึ่งพบว่ามีร่องรอยที่แปลกประหลาดรูปร่างคล้ายกับพิมพ์พระเครื่องหลากหลายรูปแบบ ทั้งคล้ายพระสมเด็จ พระซุ้มกอ พระนางพญา เรียงกันอยู่บนแผ่นหินจำนวนมาก แต่ละบล็อกมีขนาดกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร สลับกันไป บางรอยมีลักษณะคล้ายองค์พระ บางรอยมีรูปร่างคล้ายรอยพระพุทธบาท ยอมรับว่าอึ้งกับสิ่งที่เห็นและ Amazing ที่สุด ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อาจารย์นิวัฒน์กล่าวว่าน้ำตกโตนเกือก เป็นน้ำตกเล็กๆ อยู่ที่พื้นที่อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ โดยกระแสน้ำจะไหลไปออกแม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานี การที่ทีมสำรวจไปพบรอยกัดเซาะในลำคลอง เป็นเรื่องน่าตื่นเต้น เพราะเป็นผลงานประติมากรรมจากธรรมชาติ ที่สร้างลวดลายขึ้นมาเหมือนกับพิมพ์พระเครื่อง บางรอยมีรูปร่างคล้ายรอยเท้าคน คล้ายรอยพระพุทธบาทซึ่งเชื่อว่าชื่อของน้ำตกแห่งนี้น่าจะมาจากรอยที่พบบนแผ่นหินด้วย สำหรับคำว่าโตนเกือก หากแยกออกมา โตนจะแปลว่าน้ำตกเล็กๆ ส่วนเกือกก็แปลว่ารองเท้า คนในอดีตอาจเห็นร่องรอยที่เป็นคล้ายกับเท้า จึงเรียกชื่อว่าโตนเกือก ซึ่งรูปแบบลานหินที่เห็นนั้น ตนเองไปสำรวจถ้ำและพื้นที่ป่ามาหลายพื้นที่ยังไม่เคยพบเห็นถือเป็นสิ่งแปลกตามาก ทำให้ทีมงานที่ไปพบพากันทึ่งกับสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ หากเป็นไปได้ในอนาคต อยากให้หน่วยงานในพื้นที่ลองเข้ามาสำรวจเพิ่มเติม แล้วผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ด้านนายพานุพงษ์คงป่าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง กล่าวว่า แผ่นหินรูปร่างต่างๆในคลองดังกล่าว เป็นสถานที่เก่าแก่ สามารถเข้าไปชมได้แต่ห้ามลบหลู่หรือทำลายซึ่งได้อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ชมกัน ปัจจุบันยังไม่รู้จักแพร่หลาย รู้จักกันเฉพาะคนในหมู่บ้านและใกล้เคียงเท่านั้น จุดเด่นของกระบี่คือ เกาะสวย หาดทรายงาม กิจกรรมหลากหลาย ทั้งดำน้ำดูปลา ชมปะการัง อาบแดด ปีนเขา กีฬาชายหาด จุดท่องเที่ยวมีหลายแห่ง หาดถ้ำพระนางหรืออ่าวถ้ำพระนาง คือหนึ่งในนั้น หาดถ้ำพระนางกับเรื่องราวของหญิงผู้ไม่เคยสมหวังที่เล่าขานต่อกันมา และปรากฏการณ์สยองในยามสนธยาของคืนเดือนมืด เรื่องของตำนานและความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาอย่างยาวนาน เล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็นสถานที่แห่งใดก็มักจะมีเรื่องราวที่เล่าต่อกันมา บางเรื่องก็สร้างความน่ากลัว บางเรื่องก็เป็นอุทาหรณ์ให้คนรุ่นหลังได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ และอีกหนึ่งสถานที่ที่มีตำนานเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น อย่างหาดถ้ำพระนาง สถานที่ท่องเที่ยวในเขตตำบลอ่าวนางจังหวัดกระบี่ หนึ่งในไฮไลท์แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของกระบี่ หากเราเดินลึกเข้าไปจนสุดชายหาด จะเจอที่ตั้งของถ้ำพระนาง เป็นที่สิงสถิตพระนางอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งชาวเรือแถบนี้เคารพสักการะอย่างมากมาย ตามความเชื่อนั้น ถ้ำพระนางเป็นศาลของเทพธิดา ซึ่งมีเรื่องเล่าของชาวบ้านว่า สมัยก่อนมีเรือพระราชจมนอกชายฝั่งคาบสมุทร และมีพระนางกับเจ้าหญิงชาวอินเดียชื่อศรีกุลเทวีลอยอยู่บนกระดาน เพราะเธอจมน้ำไปพร้อมกับเรือในทะเล ซึ่งเชื่อกันว่าชีวิตของเธอไม่เคยสมหวังในเรื่องต่างๆ และยังเชื่อกันว่าวิญญาณของเธอได้สิงสถิตอยู่ที่ศาลแห่งนี้จนถึงบัดนี้ และถ้าหากสังเกตจะพบว่าบริเวณศาลเจ้าจะมีชาวบ้านนำไม้แกะสลักที่เรียกว่าปลัดขิก มีขนาดและสีสันที่แตกต่างกันมาแก้บน โดยปกติแล้วจิตวิญญาณของเทพธิดาตามที่เชื่อกันว่า สิ่งที่ท่านต้องได้รับเป็นสิ่งตอบแทนเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไร ไม่ว่าจะศาสนาพุทธหรือศาสนาอิสลามที่มีความเชื่อเรื่องของปลัดขิกที่ศักดิ์สิทธิ์ และหากสร้างถวายศาลเจ้าจะเชื่อว่ามีความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรืองของโลกทั้งโลกและมนุษย์ ทั้งนี้ยังมีความเชื่อว่าวิญญาณหญิงสาวที่มีประสิทธิภาพและเป็นกฎของคาบสมุทรแห่งนี้ เป็นที่ชัดเจนโดยการบูชาอย่างต่อเนื่องของคนในท้องถิ่น ถ้ำพระนางถือว่ามีความสำคัญทางจิตวิญญาณที่ดีสำหรับพวกเขา ชาวประมงเหล่านั้นที่นับถือศาสนาอิสลาม และบูชาและมีความเชื่อโดยไม่คำนึงถึงทางศาสนาของพวกเขา และพวกเขาเชื่อถือว่าเป็นเรื่องจริง เพื่อความเชื่อมั่นว่าโชคชะตาและความเจริญรุ่งเรืองของพวกเขาจะเชื่อมโยงไปยังที่ของเจ้าหญิงในตำนาน พวกเขายังคงให้การเสนอขายปกติของข้าว ผลไม้ น้ำ ธูป ดอกไม้ และปลัดขิก อีกตำนานเล่าว่าโบราณกาลนานมามีครอบครัวของตายมไปบนบานขอลูกจากพญานาค พญานาคตกลงแต่มีข้อแม้ว่าหากเกิดเป็นลูกสาวต้องให้แต่งงานกับลูกชายของตน การต่อมาตายมได้ลูกสาวชื่อว่านาง แต่แทนที่จะแต่งงานกับลูกพญานาค สาวนางกลับไปชอบกับบุญลูกชาวบ้าน และตกลงแต่งงานกัน พญานาคทราบข่าวก็โกรธมาก ในวันแต่งงานพญานาคจึงสาปให้ทุกอย่างกลายเป็นหิน เรือนหอกลายเป็นถ้ำพระนาง ข้าวเหนียวกวนกลายเป็นสุสานหอย ข้าวของเครื่องใช้กลายเป็นเกาะหม้อ ส่วนพญานาคกลายเป็นเขาหางนาค นอกจากนี้ยังปรากฏการณ์มหัศจรรย์พันลึกที่หาชมได้ยากยิ่ง ณท้องทะเลด้านหน้าอ่าวแห่งนี้ด้วย นั่นก็คือปรากฏการณ์พรายน้ำ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งเกิดขึ้นเมื่อนักท่องเที่ยวโยนก้อนหินก้อนกรวด หรือนำร่างกายลงไปสัมผัสกับพื้นผิวน้ำ บริเวณด้านหน้าอ่าวถ้ำพระนาง แล้วมีแสงสว่างวาบขึ้นมา ณจุดสัมผัสชั่วขณะหนึ่ง ก่อนจะเลือนหายไป มักพบเห็นได้ในยามย่ำสนธยาของคืนเดือนมืด ที่คลื่นลมทะเลสงบราบเรียบแล้ว